กว่า 40 ปีที่ผ่านมา ค่ายฝึกการเคลื่อนไหวแบบญี่ปุ่น หรือโดสะโฮ ได้จุดประกายความหวังให้กับเด็กพิการ ครอบครัว และคนไทยนับพันคน จุดเล็กๆ ที่เริ่มจากความเชื่อว่า ทุกคนสามารถเคลื่อนไหวได้ ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น
この訓練法は私たちが30年ほど前からずっと続けております、日本で。で、この動作法の30年間の訓練の我々の経験で、子どもたちの運動の効果の上がることが十分経験してきております。で、動作法というのはもちろん体を動かすための訓練法ですけれども、それだけでなくて子どもの心を非常に大事にします。
เราสนใจในเรื่องของเทคนิค วิธีการฝึกนะฮะซึ่งง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องมือเลยแต่ใช้ทุกส่วนของร่างกายของพ่อแม่หรือของคนที่จะฝึกเด็กเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น เท้าขานะฮะแล้วก็ลำตัวแขนของเราเนี่ยนะฮะเราจะใช้ทุกส่วนของร่างกายในการฝึกเด็กโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือเครื่องช่วยอะไรที่เป็นพิเศษ แล้วก็การเรียนรู้ในการฝึกเนี่ยก็ใช้เวลาที่ไม่ยาวนักก็คือประมาณสัก7 วันเนี่ยนะฮะก็สามารถที่พ่อแม่หรือครูฝึกเนี่ยสามารถจะไปใช้ฝึกเด็กได้ซึ่งเราคิดว่าเราสนใจตรงนี้ว่าสอดคล้องกับ สังคมไทยที่ว่าเราไม่มีผู้เชี่ยวชาญพอแล้วก็พ่อแม่เนี่ยเป็นหลักที่สำคัญที่สุดในการที่จะฝึกเด็ก
สิ่งที่ประทับใจในการฝึกโดซาโอครั้งแรก น้องคิวฝึกในท่ายืนเข่าจากที่ไม่เคยยืนเข่าเลย แต่วันที่สองน้องคิวฝึกกับอาจารย์ ฝึกในท่ายืนเข่าน้องคิวฝึกได้ดีขึ้น โดยไม่ต้องจับน้องคิวสามารถยืนเข่าด้วยตนเองได้ค่ะ
คุณจุ๋มได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องของโดสโฮคือปี 2543 นะคะ แล้วก็คุณครูคนแรกที่สอนก็คืออาจารย์ฟูรุซาวะนะคะ ความหวังว่าเอ๊ะเราจะเข้าใจภาษาของอาจารย์ไหม แต่ก็โชคดีที่มีพี่ล่ามมาช่วยนะคะ เราก็พยายามที่จะเรียนรู้ให้อย่างเต็มที่ พอได้เป็นบทบาท supervisor หรือว่าผู้สอนนะคะ ก็ทำให้เราจะต้องมีความละเอียดรอบคอบ มีการสังเกตเด็กให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะต้องมีเทคนิควิธีการที่จะให้คำแนะนำนะคะ ให้กับผู้ดูแลเด็กหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการสังเกตเด็กนะคะ เรื่องของการตั้งเป้าหมายของการฝึกเด็กนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ละเอียดรอบคอบในการที่จะต้องให้ผู้ปกครองนะคะ หรือว่าผู้ดูแลเด็กเนี่ยสามารถที่จะฝึกเด็กที่อยู่ในความดูแลของตัวเองนะคะได้อย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็ได้อย่างมีเป้าหมาย แล้วที่สำคัญคือต้องปลอดภัยนะคะสำหรับเด็กที่ถูกฝึกด้วยค่ะ สิ่งที่ทำให้เรานะคะมีแรงฮึด นะคะที่จะช่วยเด็ก กับผู้ปกครองนะคะ คือคำพูดของคุณหมอนะคะ คุณหมอประพจน์ที่เป็นประธานมูลนิธิเพื่อเด็กพิการของเรานี่ค่ะ ท่านบอกว่าถ้าเกิดว่าจุ๋มได้รับการรับรองเป็น supervisor จุ๋มจะสามารถช่วยเด็กกับผู้ปกครองได้อีกเยอะนะค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้รับการรับรองเป็น supervisor ในปี 2560 นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสนะคะให้ความรู้กับเด็กแล้วก็ผู้ปกครองอีกประมาณ 50 ครอบครัวนะคะ ซึ่งทำให้เราเองนะคะ ก็จากความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ที่เราได้เรียนมาเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกมีความสุขนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือเด็กกับผู้ปกครองต่อนะคะ อย่างน้อยๆ ตั้งแต่ปี 60 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 50 ครอบครัวนะคะ ซึ่งแต่ละครอบครัวก็ใช้โดสโฮกับลูก แล้วก็ลูกเองก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ
น้องชมพู่ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ น้องก็คือนอนหงายอย่างเดียว ยังไม่สามารถที่จะ ชันคอหรือพลิกคว่ำพลิกหงายได้ค่ะ ก็ได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าร่วมอบรมโดสโฮค่ะตั้งแต่น้องมารับบริการที่มูลนิธิค่ะ4 ขวบเนาะตอนนี้ก็ 13 ปีพอดีค่ะ ที่มารับบริการแล้วก็ใช้ศาสตร์โดสโฮค่ะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้น้องชมพู่สามารถพลิกคว่ำพลิกหงายได้ และการนั่งชันคอน้องชันคอได้ดีขึ้นค่ะ ซึ่งจากแต่ก่อนก็คือน้องยังไม่สามารถที่จะแบบสื่อสารให้เรารู้ว่าน้องต้องการอะไรนะคะ แต่ว่าหลังจากที่แม่ได้ฟื้นฟูน้องอย่างต่อเนื่องอะค่ะ น้องสามารถแสดงท่าทางให้แม่รู้ว่าน้องแบบเหมือนสมมุติว่าน้องปวดท้องหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องสามารถที่จะแสดงท่าทางบอกให้เรารู้ได้ว่าน้องต้องการเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศาสตร์นี้เป็นอีกศาสตร์ทางเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือน้องได้นะคะ
พัฒนาการของน้องมิ้นนะคะ แต่ก่อนน้องมิ้นจะหัวโตมาก แล้วก็นอนอย่างเดียวค่ะ ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้การรับประทานอาหารก็ต้องใช้อาหารเหลวน้องจะดูดหลอดไม่เป็นค่ะ การฟื้นฟูน้องก็ แม่เข้าอบรมโดซาโฮตั้งแต่น้องอายุ2ขวบ7เดือนค่ะ ตอนนี้ก็น้อง10ขวบกับ7เดือนแล้ว ใช้เวลาในการเข้าอบรมก็คือ8ปี ความถี่ในการฟื้นฟูน้องแม่ก็จะใช้เวลาว่างประมาณ1ชั่วโมงหรือ45นาที พัฒนาการของน้องตอนนี้ก็น้องเริ่มเดินได้แล้ว ตอนแรกน้องก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ น้องก็เริ่มมั่นใจมากขึ้น แล้วก็คอยบอกตัวเองตลอดเวลาว่าน้องจะต้องเดินให้ได้
โดซโฮ ไม่ใช่แค่การฝึกการเคลื่อนไหว แต่มันคือการฟื้นฟูหัวใจ ครอบครัว และความหวัง ในอีก 10 ปีข้างหน้า เราหวังว่าจะมีเด็กอีกหลายร้อยคนได้ลุกขึ้นในแบบของเขา